เราเชิญนะคะผู้กำกับจากภาพยนตร์นาคนะคะทั้ง 8 ท่านค่ะเชิญค่ะ
ขอเชิญนะครับเอ่อเราอาจจะไม่ได้แนะนำให้แนะนำตัวเองดีกว่าจะได้
เดี๋ยวให้แนะนำตัวเองดีกว่านะคะ
เอ่ยชื่ออะไรนามนามสกุลได้ชัดเจนกว่าพวกเรานะครับ
อ่า อ่ะน้องมาหา <laughs> อันอันนี้ต้องเอาขึ้นมาด้วยเหรอหรือยังไง
เอากุมารทองมาด้วยฮะ
อันนี้ต้องเอาขึ้นมาด้วยอ่ะเดี๋ยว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 ขออนุญาตไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
คุณคุณเป้ครับคุณเป้คุณเอาเอาเบียร์มาไว้ไหนฮะเอาเบียร์ขึ้นเวทีไม่ได้นะ
เชิญค่ะผู้หญิงอยู่ตรงกลางได้เลยค่ะ อ่ะพี่เป้เชิญตรงนี้เลยค่ะโอเค นี่แค่แปดคนก็แน่นไปหมดแล้วนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่านักแสดงขึ้นมาอีกหนูคาดว่าน่าจะไม่มีที่ยืนกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้แนะนำกันทีละท่านเลยละกันนะคะเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งหนูก่อนเนาะอ่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะแต่งตัวมาแบบนี้หนูต้องพูดว่าสบายดีหรือเปล่าคะใช่ค่ะสบายดี
สบายดีทุกคน สวัสดีครับ อ่าผมชื่อสุริยงไสยวงศ์ครับ เป็นผู้กำกับมาจากสปปลาวอ่ากำกับหนังนาคเรื่องเล่าจากชาวบ้านตอนคนละฟ้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อตั๊กโสภาเที่ยงเดชครับ กำกับเรื่องนาคาแมนครับ
ครับ ผมยศพงษ์คำทรัพย์ครับ อ่ากำกับเรื่องลงรักปิดทองครับ
ສະບາຍດີ ຊື່ ກັນສຸດາ ຄຳມະນີວົງ ກຳກັບຕອນຂວັນເດີ້.
สวัสดีครับ ศุภวัฒน์ หงษานะครับ กำกับตอนมนุษย์โสสิครับ
ครับนคินทร์สิงห์จัตุรัสครับ อ่ากำกับตอนอัณฑชะครับผม
วีรพลคำสุวรรณนะครับกำกับตอนแม่นาคครับ
ทิฐานุนาคเกษมนะครับกำกับตอนบั้งไฟผีครับ
อ่าเดี๋ยวเรารบกวนเลื่อนมาทางนี้นิดนึงไหมคะตรงนั้นน่าจะอ่าตกจะตกเวทีกันอยู่แล้วนะคะอ่ะนี่ก็คือมันอันนั้นไม่อันนั้นเลื่อนไกลไปนิดนึงค่ะพี่ <laughs> อันนั้นเลื่อนอันนี้ก็จะตกเหมือนกันนะคะอ่ะก็นี่นะคะก็คือแปดท่านนะคะแปดเรื่องอ่ะโหมันเป็นเป็นเรื่องที่เป็นภาพยนตร์ที่ผู้กำกับเยอะที่สุดเท่าที่หนูเคยสัมผัสมาแล้วจริงๆนะคะก็อ่ะถามเลยละกันว่าทำไมถึงได้มารวมตัวในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะถามถามพี่ตั๊กละกันค่ะ
ก็อันดับแรกก็โดนเรียกตัวมาครับ ก็ ก็ได้มีโอกาสที่ได้เข้าไป ช่วยดูแลในหลายๆตอนเหมือนกัน ก็คือ เหมือนมันมันเป็นโอกาสเหมาะที่นาคอ่ะ ได้ได้ขึ้นเป็น สัตว์ในตำนาน เป็นเอกเอกลักษณ์ของไทยสัตว์ในตำนาน มันก็เลยเป็นภาพยนตร์ที่เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ ของประเทศไทยด้วย แล้วอย่างสิ่งที่เราจะเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่มันเกี่ยวพันกับ ชาวบ้านทั่วไปที่มันเข้าถึงได้ง่าย อย่างเช่นตอนของจันแบงค์เนี่ยครับเป็นบั้งไฟผี ซึ่งแต่ก่อนมันเป็นชื่อชื่อเรียกแต่ดั้งเดิมเลย เราไม่ได้เล่าถึงในแม่น้ำโขง เราจะเล่าถึงในบึงในอะไรเงี้ย แล้วหลักๆก็ก็จะเป็นความเชื่อ อ่ามีผู้กำกับที่ไม่ได้มีความเชื่อก็มีในนี้ อ่าจะมีคนเชื่อคนไม่เชื่อแล้วก็คนไม่เชื่อแต่ไม่ลบหลู่อะไรประมาณนี้ครับ มันก็เลยอ่าน่าเล่าในมุมนี้ด้วยครับ
ส่วนตัวพี่ตั๊กเชื่อไหมคะ
คือจริงๆผมอ่ะเป็นคนอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี แล้วก็คือเกิดมาปุ๊บก็รู้จักปู่ศรีสุโธอยู่คำชะโนดอยู่แล้ว แต่เนี้ยเราก็เลยนับถือมาโดยโดยปริยาย ก็คือเหมือนเป็นลูกหลานปู่ศรีสุโธเป็นลูกหลานของพญานาค
อื ม
แต่ถามว่ามีโอกาสที่อยากจะเจอได้เจอตัวพญานาคจริงๆไหมที่เหมือนในข่าวในอะไรที่เขาลงเป็นรอยเป็นอะไร ผมก็คิดว่ามันมันคงไม่มีแบบนั้นให้เห็นแบบนั้น อาจจะเป็นสัตว์ในตำนานที่อยู่ในในความรู้สึกว่าเรานับถือเขา แต่คงจะไม่ได้เห็นตัวตนแบบนั้นครับ
อืมค่ะแล้วเรื่องเล่าจากชาวบ้านเนี่ยที่เรานำมาทำเป็นภาพยนตร์นี่นะคะมันการที่จะหาเรื่องเล่าต่างๆเนี่ยมาทำยากไหมคะพี่แบงค์คะ
อ่าพี่แบงค์อ่าอาจารย์แบงค์ครับ
พอดีพอดีว่าพอดีว่าเขาอยากให้ตอบทุกๆคนนะคะอาจารย์แบงค์เชิญค่ะ
ครับผม ครับผม
ทีนี้ที่ผมอาจารย์แบงค์ผมถามนิดนึงอ่าในแง่มุมของเรื่องความเชื่อต่อจากจากจากคุณตั๊กนะครับคำถามที่เดี๋ยวขอตะตะไว้ก่อนก็ลองเล่าเรื่องเหตุการณ์เขาเรียกว่าบั้งไฟผีว่าสิ่งที่ความเชื่อแบบเนี้ยมันเป็นจริงได้แค่ไหนเพราะว่ามันเพิ่งสดๆร้อนๆเลยกับกับเหตุการณ์เขาเรียกว่าบั้งไฟพญานาคนะครับว่ามันจริงแค่ไหนแล้วที่เขาบอกว่าเป็นมนุษย์ทำขึ้นจริงจริงไหมแล้วความเชื่อของอาจารย์แบงค์เชื่อแบบไหน
ครับ ครับก็ถ้าถามว่าเชื่อไหมมันมันเราก็เห็นมาตั้งแต่เด็กนะครับเราในคนในพื้นที่เราเกิดมาเราเห็นแม่น้ำโขงเราก็รู้แล้วว่าไม่มีคนบ้าเนี่ยลงไปจุด <laughs> อย่างก็เคยเห็นเนาะเราไปเที่ยวกันอยู่อะไรเงี้ยครับคือมัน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 ยากครับที่จะลงไปแล้วไปจุดอะไรอยู่ใต้นั้นขึ้นมา
แล้วที่เขาบอกว่าอาจจะมีการยิงออกมาจากฝั่งสปป.ลาวนี่จริงไหม
อ่าเรามองเราจะเห็นถ้าเราไปนั่งดูนะครับเรามองเราจะเห็นทันทีว่าไอ้ยิงไอ้ไหนไม่ยิงไอ้ไหนยิงไอ้ไหนเป็นพลุไอ้ไหนอ่าอันไหนเป็นสิ่งที่ขึ้นจากแม่น้ำแต่โดยส่วนตัวคนในพื้นที่ที่ที่อยู่กันมาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยไหนแต่ใดแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่พี่ปู่ย่าที่รีเสิร์ชข้อมูลหรือแม่ตัวเองมันก็มีเด็กๆหรือใครเราก็เห็นกันมาครับก็เห็นบางคนก็เห็นจริงๆเลยนะผุดขึ้นจากข้างเรืออย่างพวกพายเรืออย่างเงี้ยครับไปหาปงหาปลาหรือคนที่เขาพายเรือแข่งอยู่แล้วเงี้ยอ่าเขาก็เจอมันผุดขึ้นมาอยู่ข้างเรือซึ่งมันก็ตอบไม่ได้ครับ
ก็เป็นสิ่งที่น่าพิสูจน์และค้นหากันต่อไปนะครับว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่เราแล้วก็พิสูจน์กันในหนังว่าเรื่องจริงเป็นยังไงก็
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ติดตามในหนังได้ครับอ่ะไปครับน้องแป้งต่อเลยครับ
ค่ะอ่าค่ะเมื่อสักครู่นะคะคำถามที่ถามว่าอ่าการที่จะหาเรื่องเล่ามาทำเป็นภาพยนตร์เนี่ยมันยากไหมคะพี่แบงค์
อันนี้เดี๋ยวขอถามซุปเปอร์ดีกว่าถามซุปเปอร์อ่ะคำถามนี้
อ่ะอ่ะพี่ซุปเปอร์แล้วกันค่ะ
คือ
พี่ซุปเปอร์ได้ข่าวว่าไม่ได้เชื่อในเรื่องพวกนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่เชื่อ
<laughs> ไม่เชื่อเลยแล้วทำไมถึงได้มาทำได้คะพี่
หน้าตาน่าเป็นหมอผีมากไม่น่าจะไม่เชื่อเลยนะ
อืมมันขนาดนั้นเลยเหรอ
พอดี ตอนที่ตอนที่ได้รับการ ทาบทามจากพี่ปื๊ดนะครับว่า ก็ยินดีเข้าร่วมแต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำหนังอะไร
ยังไม่รู้ว่าจะทำโปรเจกต์อะไร
ก็บอกเอามาทำเรื่องนาคกัน เป็นเล่าเรื่องเล่าของชาวบ้านตามที่ทุกคนเชื่อบอกพี่ผมไม่เชื่อ
ช็อต feel ไหมพี่
ผมไม่ผมไม่เชื่อ ผมจะทำได้ยังไง ผมไม่เชื่อแกบอกเออไม่เชื่อมึงก็ทำแบบคนไม่เชื่อแบบมึงนั่นแหละ ก็เลยแต่แต่แต่ผมเนี่ยมีคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แต่แต่ก็ปรากฏว่าในหมู่บ้านผมบ้านเกิดผมเนี่ย
อืม ค่ะ
มีรูปปั้นพญานาคที่วัดภูมิข้าวท้าววิรูปักโข
นี่นี่นี่เกิดที่ไหนคะพี่
ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
โอเคร้อยเอ็ดนะคะอ่ะรู้แล้วหนึ่งท่าน
ครับ ท้าววิรูปักโข เราเป็นคนไม่เชื่อแต่แต่เราเห็นปรากฏการณ์ว่า เอ้ยเศรษฐกิจบ้านเราดีขึ้นเพราะมีรูปปั้นพญานาค แล้วก็ มันมีความเจริญมีอะไรเข้ามา แล้วก็มี เป็นเรื่องราวดีๆทุกคนมีความสามัคคีกัน เราก็เลย หาเรื่องเล่าการหาเรื่องเล่าของเราคือ ในขณะที่เราไม่เชื่อ เราก็ไปหาคำตอบว่า มันต้องมีความดีความงามอะไรในนั้น แน่ๆ มันถึงจะ เปลี่ยนปรากฏการณ์ทางสังคมได้ขนาดนี้ เราก็ไปหาความดีความงามให้เจอว่า
อือหือ
มันคืออะไรในตรงนั้น
สุดยอดมากเลยค่ะจากคนที่ไม่เชื่อและทำได้ขนาดนี้
ครับ ครับ
หนูขออวยยศหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งชั้นยศ
อะไรนะคะ
ครับ
อ่ะ
แต่แต่ไม่แน่นะอาจจะมีจริงก็ได้นะ แต่แต่ผมเองยังผมก็ไม่เชื่อเรื่องอำนาจอิทธิฤทธิ์
อืม
แต่มันกลายเป็นว่าทำให้ชุมชนผมมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเพราะมีรูปปั้นพญานาคสวยๆตรงนั้น
นี่แหละค่ะคือซอฟต์พาวเวอร์โดยแท้
ใช่ครับ
อืมเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาถึงหนุ่มข้างๆบ้างตอนนี้เงียบมากเลยนะคะฝั่งนี้เงียบสุดๆเลยค่ะอ่ะพี่พี่พี่ชื่ออะไรคะพี่หมิงพี่หมิงเนาะหนูเรียกถูกใช่ไหมคะอ่ะเชิญค่ะอ่ะพี่หมิงคะเป็นการกำกับครั้งแรกภาพยนตร์หนังใหญ่ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะรู้สึกไงบ้างคะ
เอ่อตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้น
พี่พี่อย่าตอบแค่นี้นะหนูขอร้อง
ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากแล้วก็ต้องขอบคุณ โปรดิวเซอร์ทั้งสามพี่ปืดพี่ปัดพี่ออดครับ ที่ให้โอกาสผมนะครับ
จบจบแล้วใช่ไหมคะ <laughs> จบแล้วอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่หมิงเลยค่ะเป็นกำลังใจให้คุณพี่นิดนึงนะคะตอบอาจจะน้อยไปแต่ได้ใจความ
มาตั้งไกล พูดนิดเดียว
อะไรนะคะ
มาตั้งไกลแต่พูดนิดเดียว
ใช่ใช่ใช่ชุดมากินขาดแล้วแต่งตัวมากินขาดอีกหนึ่งท่านนะคะที่ชุดก็มากินขาดเช่นเดียวกันนะคะพี่มิมี่นะคะอ่าคิดว่าการได้รับโอกาสครั้งนี้เนี่ยจะนำไปต่อยอดอะไรที่ประเทศลาวได้บ้างเอ่ย
โดยขออนุญาตตอบเป็นภาษาลาวเด้อ
ได้ค่ะแต่หนูอาจจะแปลไม่ค่อยออกสักนิดนึงนะคะมีท่านไหนพอจะแปลได้ไหมเอ่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแปลไปด้วยได้ค่ะ
โอเคได้ค่ะ translate เองเลยเลิศ
ได้ค่ะ โดยอย่างแรกเลยเนาะก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้กับวัยหนุ่มลาวที่ว่าโดยเฉพาะแม่นคนเฮ็ดหนังเนาะคือว่าได้มีโอกาสที่ว่าได้มายืนอยู่จุดนี้ได้เนาะอาจจะเฮ็ดให้เขาเจ้ามีแรงผลักดันในการเฮ็ดความฝันหรือว่าสู้ต่อไปในการที่ว่าอยู่ในวงการการเฮ็ดหนังต่อเนาะอ่าขออนุญาตแปลเป็นไทยต่อนะคะ
วิหนูว่าหนูแปลออกเมื่อกี้จริงๆหนู รู้สึกเป็นจำไม่ได้แล้วค่ะ ขอโทษด้วย <laughs> เชิญค่ะ
ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในวงการคนในวงการทำหนังด้วยกันทางฝั่งลาวนะคะ ที่ว่าหนูมาอยู่ฝั่งนี้ได้ คนที่ทำก็มาอยู่ได้เหมือนกันค่ะ ยังไงก็สู้ๆแล้วก็ทำต่อไปนะคะ ยังไงสักวันก็ต้องเป็นวันของคุณแน่นอนค่ะ
น่ารักมากขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะอ่ะตอบ
เป็นไข่แดงของของงานนี้เลยนะครับคนนี้
อย่าเรียกว่าไข่แดงสิคะเรียกว่าเป็นผู้หญิงท่านเดียวดีกว่าใช่ค่ะต้องใช้คำสุภาพกับคุณพี่เขานิดนึงอ่ะต่อไปเหลือสามท่านสามท่านเท่านั้นใครอยากจะตอบก่อน ก็คือคำถามเหมือนกันนะคะเหมือนเหมือนประกวดนางสาวไทยอะไรสักอย่างเลยตอนเนี้ยจริงๆเหมือนมากๆเลยค่ะอยากฝากอะไรเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้คะท่านไหนอยากตอบก่อนคะอ่ะพี่เป้ก่อนละกันค่ะ
ครับก็
อยากฝากเบียร์ไว้ตรงไหนต้องบอกเขาด้วยนะ
คือ
พี่เป้ตื่นหรือยังคะสางแล้วเนาะ
ตื่นแล้วครับแต่แต่เผื่อคำถามอื่นไว้ครับไม่ได้เผื่อคำถามนี้ไว้ครับ
อ่ะอ่ะพี่เผื่อคำถามอะไรพี่อยากพูดอะไรพี่พูดได้เลย
<laughs> นึกว่าจะถามว่าเอ่อทำยังไงถึงได้จะทำเรื่องนี้
ไป <laughs> อะไรนะอะไรนะคะทำทำยังไงอ๋อคิดยังไงถึงทำเรื่องนี้อ่ะตอบคิดคิดยังไงถึงทำเรื่องนี้ก่อนค่ะ
อ๋อว่าคิดยังไงถึงได้ทำอ่าคิดยังไงถึงทำ ไม่เป็นไรครับ ผมฝากเลยเลยครับ
โอเค ฝากเลยค่ะ
ครับก็คืออ่าผมว่าเป็นเรื่องความเชื่อนะครับไอ้ของอย่างเงี้ยมันมันอ่าเรื่องความเชื่อศรัทธามันไม่สามารถที่มันจะเถียงหรืออะไรกันได้คือผมหมายถึงว่ามันอยู่ที่รสนิยมและก็ความเชื่อของแต่ละบุคคล แล้วก็อ่าหนังก็เป็นส่วนขยายความส่วนหนึ่ง ส่วนใครดูแล้วจะตีความได้ยังไงก็แล้วแต่ความพอใจผมว่านะไอ้คนที่นำเสนอเราได้นำเสนอแล้ว คราวนี้เนี่ยส่วนคนดูอ่ารับไปแล้วได้อะไรก็อ่าอยู่ที่มุมมองของเขาแล้วครับ ก็ฝากด้วยครับ
กลายเป็นว่าฝากฝากดีสุดเลยเอาจริงๆตอนนี้งงเลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะระหว่างมหานะคะกับคุณพ่อนคินใครก่อนดีคะสองท่าน
ขอฟังคำถามก่อนได้ไหม
ขอทวนคำถามนะคะค่ะได้ค่ะดิฉันจะทวนคำถามให้นะคะว่าอยากฝากอะไรเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ฝากผลงานนะครับพี่นคินฮะ
ฝากผลงานค่ะฝากผลงาน
คนนี้ก็พอกับคุณคุณคุณเป้นะฮะ
เราเอาเราเอาตัวจี๊ดไว้ท้ายๆนะคะเราเอาตัวจี๊ดไว้ท้ายๆ
อ่า ก็อยากฝากให้ลองมารับชมก่อนครับ จะได้จะได้ตัดสินใจได้ว่าสำหรับเรื่องพญานาคเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อกันครับแต่แต่อย่างน้อยก็พญานาคก็จะมักมักจะดลบันดาลให้คนที่คิดดีทำดีครับผม
ปรบมือค่ะปรบมือนะคะ ขอบคุณสำหรับคำตอบด้วยนะคะ ท่านสุดท้ายค่ะ กล่าวฝากนะคะ เป็นการปิดท้ายสำหรับผู้กำกับของเรานะคะ ท่านนี้มหาค่ะ
ครับ คือเราพูดแล้วดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องพูดให้ดีที่สุดด้วย
ก็ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ครึ่งเชื่อครึ่งไม่เชื่อคิดว่าพญานาคมีอยู่แต่ไม่ใช่ออกมาเป็นตัวตัวแบบที่เห็นกันนะฮะแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนนะเรื่องพวกนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาแต่ละคนแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าไม่มีอำนาจอะไรบางอย่างของของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าเรียกว่านาคเนี่ยหนังเรื่องนี้ไม่น่าจะเกิดผมเกิดปีมะโรงและผมอยากทำหนังมากตอนเด็กๆไม่ได้ทำไปเรียนการแสดงก็เลี้ยวไปหาละครเวที
อืม ใช่ อุ้ย เราเลี้ยวมาอยู่ด้วยกัน
ยี่สิบปีฮะแต่อยู่ๆพญานาคก็เกี่ยวผมกลับมาทำหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกจนได้ด้วยเมตตาของท่านโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์ทั้งสามคนก็นี่คืออำนาจหนึ่งที่ผมเริ่มเริ่มตังหงิดแล้วว่า
เริ่มเชื่อละมาละ
เขาเริ่มมีพลังบางอย่างที่ดึงผมกลับมาแล้วก็ได้มาทำหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับกับนาคเรื่องเล่าจากชาวบ้านนะครับเข้าฉายพรุ่งนี้นะครับเก้าพฤศจิกายนหกหกนะครับเป็นวันแรกนะครับก็ฝากด้วยครับ
จบได้สวยงามขอเสียงปรบมือให้กับมหาด้วยนะคะ และนี่ก็คือเรียกว่าโฉมหน้านะคะของผู้กำกับทั้ง 8 ของเรานะคะ เป็นผู้กำกับไฟแรงมากๆ เป็นคลื่นลูกใหม่ของวงการบันเทิงสุดๆ ตอนนี้นะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรานะคะจะให้ผู้กำกับทั้ง แปด ท่านเนี่ยลงไปพักผ่อนก่อนนะคะ เชิญค่ะ เชิญนะคะ เชิญค่ะ เชิญ